ครับผม ก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมากับผมอีกแล้วนะครับ สมชายบิตคอยนะครับ ก็ เรามาทำกำไรเว็บนี้กันนะครับ ก็ ทำมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรดีนะครับ ผมลงทุนครั้งแรกไปนะครับ200 บาทนะครับ จากที่เคยบอกนะครับ ลงทุนไป200แล้วก็ได้กำไรมาอีก200นะครับ แล้วก็ผมมาลงทุนอีก400นะครับ ลงทุนอีก400เมื่อวานก็ได้ทำการ ถอนไปแล้วนะครับ ถอนไป100กว่าบาทนะครับ150 บาทนะครับ ก็ ขาดอีก250 บาท ผมจะคืนทุนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาถอนนะครับ ยอดรวมนะครับ คือคืนทุนเลยวันนี้นะครับ ผมได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับ 0.1200 นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ L 0.12 นะครับ184 บาทนะครับ184 บาท แล้วก็บวกกับ 0.035 0.035 53 บาทนะครับ ก็ถือว่า ขาดนิดเดียวคืนทุนนะครับ <coughs> ขาดนิดเดียวคืนทุน ก็คือว่า ผมมีอีกเวลาอีก7วันก็คือกำไรของผมแล้วนะครับ คือกำไรของผมแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใน Bitkub ก่อนดีกว่า โอเคสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเงินที่ผมถอนจาก เว็บ นี้ล้วนๆเลยนะครับ เนี่ย217 บาทเนี่ยครับ ก็คือว่า ยังไม่คืนทุนนะครับ อีก200อีก200เท่าไหร่อ่ะ ตีเลขกลมๆไป230 บาทนะครับ ถึงจะคืนทุนนะครับ233 บาท ถึงจะคืนทุนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถอนกันดูนะครับ ว่าตรงนี้จะได้400ไหมนะครับ ตรงนี้ถ้าขึ้น400ก็คือว่าผมคืนทุน เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถอนกันครับ ผมจะถอนจากการเชิญเพื่อนก่อนนะครับ 0.12 นะครับ ผมจะถอนเลย ถอนเรียบร้อยครับ รอมันรีเฟรชครับ เหลือ 000 นะครับ เดี๋ยวดูประวัติครับ วันนี้วันที่2ผมถอนไป 0.12 นะครับ เดี๋ยวไป รวมดูนะครับ ว่าจากการเชิญเพื่อนผมได้เท่าไหร่ นี่ครับ511 บาทนะครับ จากการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้คือยอดรวมนะครับ ไม่เกี่ยวกับการลงทุนนะ การลงทุนก็อย่างที่ผมทำคลิปไล่ๆมา ถ้าว่าหลายคนติดตามหลายๆคลิปของผมอยู่ก็ จะเห็นได้ว่า ผมถอนไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมถอนเป็นครั้งที่ 3 การลงทุนครั้งที่ 2 นะครับ เดี๋ยวจะมาถอนจากการขุดนะครับ 356 แล้วกันนะครับ โอเค ถอนเลยครับ โอเคนะครับ ถอนเรียบร้อย รอ refresh ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมารวมนะครับ นี่คือประวัติการถอนของผมนะครับ ดูดิครับ เรียงเป็นตับเลยนะครับ อันนี้ยอดเงินจากการชวน 511 บาท แล้วก็อันนี้จากการขุดได้ 375 บาท ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าครั้งแรกผมลงทุนไป 200 นะครับ ผมลงทุนไป 200 แล้วก็ผม ได้กำไรมา 200 นะครับ แล้วผมมาลงทุนอีก 400 นะครับ ก็คือว่าเท่ากับว่า ผมลงทุนไปทั้งหมด 600 บาท ถ้าเราเอามารวมล่ะ 511 บาท กับ 375 นะครับ จะเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับ ก็886 บาทนะครับ 886 บาท ก็คือเท่ากับว่าผมลงทุนแค่ 600 ก็ได้กำไรมาแล้ว นะครับ ได้กำไรมา 300 กว่าบาทนะครับ ไม่ขาดทุนเลยนะ ผมแนะนำว่า ใครที่ขุดเว็บนี้ ให้แนะนำเพื่อนนะครับ หรือเข้าไปที่กลุ่ม Bitcoin ใน Facebook นะครับ เข้าไปแนะนำเพื่อนให้เพื่อนมา ขุดนะครับ มาขุดเหมือนเราให้เขาลงทุนหรือว่าสายฟรีอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ 10% จากคนที่ขุดนะครับ ได้กำลังขุด เอ้ย ได้เงินนะครับ ไม่ได้กำลังขุดนะครับ ตัวนี้บางเว็บการเชิญเพื่อนคือเราได้กำลังขุด แต่ผมว่าการเชิญเพื่อนและได้เงินดีกว่านะครับ โอเค ผมถอนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งสองอัน เดี๋ยวเรามารอดูว่าเงินเข้าตอนไหนนะครับ ครับผม จากที่รอกันพักหนึ่งนะครับ ก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับที่รอ ก็เพราะว่าผมลองไปเช็คมาดูนะครับ มันเป็นเวลา บ้านเขาก็คือเวลาตีสามนะครับผมเวลาตีสามนะครับ มันก็ช้าหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ 0.035 นะครับ ที่ผม ถอนเข้ามานะครับ แล้วก็ 0.12 นะครับ จากการแนะนำเพื่อนนะครับ ที่ผมได้ถอนไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผม refresh ยอดเงินก่อนนะครับ เมาส์เป็นอะไรเนี่ยครับ เห็นไหม ผมได้มา 447 บาทแล้ว ขาดอีก 3 บาท ก็คือผมคืนทุนเลยนะครับ เอ้ย ผมได้กำไรแล้วสิ ผมลงทุนไป 400 นะครับ ผมได้กำไรมาแล้ว 47 บาทนะครับ ก็ ถือว่ายังไม่เป็นกำไรก็แล้วกันนะครับ ถือว่าได้คืนทุนแล้วเพราะว่าผมมีเหรียญ Dogecoin ด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญ Dogecoin อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่กี่สตางค์นะครับ ยังไม่ถึงบาทเลยไอเหรียญ XRP เนี่ยครับ เหรียญ Dogecoin เนี่ยประมาณ 20 บาทนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า 2 วัน 2 วันหรือ 3 วัน ผมได้กำไรเลยนะครับ เอ้ยผมได้ทุนคืนเลยนะครับ นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากหากำไรจากเว็บ Litecoin นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า ได้จริงได้แน่นอน ลงทุนไปคุณได้กำไรแน่นอนนะครับ ขยันเชิญเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ได้กำไรจากการเชิญเพื่อนค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีมากๆเลยครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดีนะครับ ดีมากๆเลยครับ ก็ ผมเหลือเวลา7 วัน 7 วันนี้ก็คือว่ากำไรของผมเลยนะครับ คือกำไรของผมแล้ว นะครับ ก็ใครที่อยากลงทุนนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหนแชทมาสอบถามผมเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนดูใน YouTube และทักมาหาผมก็หลายคนนะครับ โอเคครับผม อยากสร้างเงินนะครับ อย่ากลัวนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยง คุณต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะครับผมก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่ามือใหม่นะครับ มันมีความเสี่ยงสูงค่อนข้างจะสูงเลยนะครับแต่ว่าเว็บนี้ผมลงทุนไป 3 รอบแล้วก็ถือว่า ได้กำไรดีนะครับ ก็คือครั้งก่อนเนี่ยผมลงไป 12% กับ 14% นะครับ แล้วก็ผมขยับมาเป็น 15% นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไม่เข้าใจยังไงก็ทิ้งคำถามไว้ครับ นี่ก็สวัสดีครับผม